ตอนนี้หยุดถ่ายละครมา3อาทิตย์แล้วฮะเพราะว่าเราต้องแบบใส่เฝือกแบบนี้ใช่ครับ
ก็คือตั้งแต่บาดเจ็บเลยอืม ก็คือละครไม่สามารถถ่ายได้
ไม่สามารถถ่ายได้ครับเพราะว่าเราต้องแบบห้ามโดนน้ำด้วยห้ามเหงื่อออกเยอะเพราะว่ากลัวแบบมันจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องหยุดทางกองก็น่ารักมากครับทางกองก็แบบทุกคนก็โอเคแบบให้เราหายให้ดีก่อนแล้วค่อยกลับไปทำงานใหม่นี่เป็นงานแรกหลังจากที่บาดเจ็บ
เออ อา เออ เออ
ใช่ฮะก็คือต้องอยู่บ้านตลอดเลยฮะค่อนข้างลำบากครับ
เออ
ต้องทำทุกอย่างมือเดียวอาบน้ำมือเดียว <laughs> อะไรก็มันแบบห้ามโดนน้ำด้วยปอกอะโวคาโดครับ
มือเดียว เอ อ ค่ะ
แล้วผมจะเอาเมล็ดออกแล้วผมใช้มีดก็ปกติครับคือเราทำมาแบบ
อืม
40-50 ครั้งที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือจะเอามีดจิ้มที่เมล็ดครับแต่ว่ามันคราวนี้มันลื่นฮะ
เออๆก็ไม่มีอะไร อ๋อ
แล้วมันฉลับไปเข้าที่นิ้วเลยครับผม
แล้วมันไปเฉือนโดนเอ็นเราเลยเหรอ
ใช่ครับเข้าตรงนี้ฮะ
เออ
ก็เลยเป็นเส้นเอ็นที่นิ้วขาด2เส้นครับเห็นว่ามันลึกมากแล้วก็เลือดก็แบบพุ่งมาเลยทะลักออกมาเลยโชคดีไม่มีพี่ข้างบ้านเขาอยู่พอดีครับก็เลยแบบเรียกพี่เขาขับรถให้หน่อยครับเพราะว่าผมแบบไม่ไปไม่ได้แน่นอนผมต้องผ่าตัดเส้นเอ็นเข้าด้วยกัน
เออ อ๋อ ไม่ไหว เชื่อมกันใหม่
เชื่อมกันใหม่แล้วก็แบบต้องเย็บข้างนอกด้วยแล้วต้องเย็บ2ชั้นครับก็เลยตัดสินใจว่าผ่าตัดคืนนั้นเลยครับก็คือเป็นกลางคืนแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดเที่ยงคืนครับออกมาประมาณตี
เออ อืม โอ้
2
มีคนแบบอาสาจะมาปอกอะโวคาโดให้ยัง
ยังเลยครับยังไม่มีเลยใช่ครับผม
เหรอ อะลองอ้อนสิเผื่อใครอยากเขาปอกอะโวคาโดคล่อง
<laughs> เดี๋ยวปอกเองไปก่อนแล้วกัน <laughs>
ไม่อยากมีเหรอ
ไม่คือเราก็ไม่ได้รีบขนาดนั้น
มากขึ้นเวลาทำอะไร
ระวังมากขึ้นครับต้องระวังมากขึ้นครับผมไม่ใช่แค่ปอกอะโวคาโดแล้วฮะทำหลายๆอย่างก็ต้องแบบระวังให้มากขึ้นครับ
เออ เออ รับบทอะไรยังไงมาครับมันถึงต้องเล่นจริงแสดงจริงขนาดนี้คุณมิกค์ทองระย้า
<laughs> ผมไม่ได้จะขึ้นชกนะฮะ
เออ
<laughs> บาดไปปอกอะโวคาโดครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วผมจะเอาเมล็ดออกแล้วผมใช้มีดก็ปกติครับคือเราทำมาแบบ
อืม
40-50 ครั้งที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือจะเอามีดจิ้มที่เมล็ดครับแต่ว่ามันคราวนี้มันลื่นฮะ
เออๆก็ไม่มีอะไร อ๋อ
แล้วมันฉลับไปเข้าที่นิ้วเลยครับผม
แล้วมันไปเฉือนโดนเอ็นเราเลยเหรอ
ใช่ครับเข้าตรงนี้ฮะ
เออ
ก็เลยเป็นเส้นเอ็นที่นิ้วขาด2เส้นครับ
โอ้
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นคือยังไงเลือดกระฉูด
จังหวะแรกคือต้องไปโรงพยาบาลด่วนฮะเพราะว่าแบบมันลึกมากเราเห็นว่ามันลึกมากแล้วก็เลือดก็แบบพุ่งมาเลยทะลักออกมาเลยแล้วก็เลยต้องรีบแบบรีบประคบเย็นแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กรี๊ด เออ เออ อา เออคือไปเองด้วยหรือว่ายังไงคุณมิก
มีพี่โชคดีไม่มีพี่ข้างบ้านเขาอยู่พอดีครับก็เลยแบบเรียกพี่เขาขับรถให้หน่อยครับเพราะว่าผมแบบไม่ไปไม่ได้แน่นอนผมขับไม่ไหวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ว
อ๋อ ไม่ไหว เออ
พอไปถึงแล้วเนี่ยหมอเขาก็เรียกหมอเฉพาะทาง
ค่ะ
มาด้านนี้โดยเฉพาะแล้วเขาก็มาดูว่าแบบมันลึกไหมมันโอเคนะมันถึงเอ็นแล้วนะเส้นเอ็นขาด2เส้นแล้ว
อืม เออ ค่ะ
เส้นประสาทด้วยไหมอะไรเงี้ยเขาก็เช็คดูแต่อันนี้ยังเป็นแค่เส้นเอ็นครับยัง
อืม เออ
ไม่ถึงเส้นประสาทครับ
แล้วคุณหมอว่าไงบ้างตอนคุณหมอเห็นแผลเรา
คุณหมอก็บอกว่าค่อนข้างลึกค่อนข้างลึกมากพอสมควรต้องผ่าตัด
อืม เออ
นะครับต้องผ่าตัดเส้นเอ็นเข้าด้วยกัน
เชื่อมกันใหม่
เชื่อมกันใหม่แล้วก็ แล้วก็แบบต้องเย็บข้างนอกด้วยแล้วต้องเย็บ2ชั้นครับก็เลยตัดสินใจว่าผ่าตัดคืนนั้นเลยครับ
เออ อืม
ก็คือเป็นกลางคืนแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดเที่ยงคืนครับออกมาประมาณตี
โอ้
2
โห2 ชั่วโมงเลยเหรอ
ผ่าตัดเสร็จ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอนนั้นคืออาการเรามันความเจ็บปวดมันยังไงพี่มิกหรือว่ามันชาไปหมด
ชาไปหมดเลยครับตอนนั้นแล้วพอไปถึงเนี่ยเราก็ต้องฉีดยาชาด้วยเพราะว่ามันต้องเย็บอะไรพวกนี้ครับก็เลยแบบไม่รู้เรื่องเลยครับชา
อืม อืม ค่ะ
<chuckles> ชาไปทั้งมือเลยครับ
เออ
คุณหมอเขาก็โอเคครับเขาเย็บแผลสวยนะครับผมแล้วก็
เออ อันอืม
หลังจากนั้นเนี่ยคือเราต้อง พอผ่าตัดเสร็จแล้วหมอเขาก็อธิบายวิธีการรักษาว่าแบบเราต้อง
อืม
ช่วงแรกคือต้องให้ยาฆ่าเชื้อให้เต็มที่ก่อนเพราะมันค่อนข้างลึกหมอเขากลัวแผลจะติดเชื้อคือถ้าติดเชื้อเนี่ยต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
แกะออกมาขูดอันที่ติดเชื้อออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็กลับมาห้ามโดนน้ำห้ามแบบเหงื่อออกเยอะห้ามอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงแรกๆครับใช่พอผ่าน2อาทิตย์แรกไปได้
ใหม่อีก อืม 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 เออ
ก็ตัดไหม
ค่ะ
ตอนนี้ตัดไหมออกไปแล้วครับ
อาแต่ว่ายังต้องใส่เฝือกอยู่
ก็เดี๋ยว ต้องใส่เฝือกอีกอาทิตย์หนึ่ง
เออ
เพื่อป้องกันการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนี้ก็คือต้องกายภาพบำบัด นิ้ว
คือหมายว่าต้องใช้นิ้วใช้เอ็นใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ต้องกายภาพใช่ครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมงอได้แค่นี้
อ๋อมันไม่เต็มที่
คือยังไม่เต็มที่มันต้องกายภาพให้งอให้สุดแล้วก็ให้ยืดให้สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ความรู้สึกอะไรปกติใช่ไหมพี่มิก
<coughs> เริ่มกลับมาปกติครับมีอาจจะมีชาๆปลายนิ้วหน่อยนิดหนึ่งคุณหมอบอกว่ามันปกติ
อืม เออตอนนั้นมันใจหายแวบเลยไหมตอนที่เราเห็นแผลมันลึกขนาดนั้นนะพี่มิก
ใจหายเลยครับใจหายเลยครับกะว่าเอาแล้ว
เออ
<chuckles>
เออ
จะเป็นเยอะไหมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าจังหวะนั้นคือแบบต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออตอนเนี้ยคือตั้งแต่ใช้ชีวิตมากับเฝือกอันเนี้ยมันลำบากไหมครับ
ค่อนข้างลำบากครับต้องทำทุกอย่างมือเดียวอาบน้ำมือเดียว <chuckles> อะไรเงี้ยมันแบบห้ามโดนน้ำด้วยครับ
มือเดียว เออ ถ้าอาบน้ำนี่คือเหมือนซ้อมเต้นโอเปร่าตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอต้องชู
<coughs> ใช่คิดว่าบัลเลต์ครับ <laughs> ก็ค่อนข้างลำบากครับกินข้าวหรืออะไรก็ต้องแบบใช้มือเดียวช่วงนี้ครับ
<laughs> บัลเล่ต์ มันต้องมีผู้ช่วยมีคนคอยช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ทำนี่ทำนั่นให้อย่างงี้ไหมพี่มิก
อื มส่วนใหญ่เราก็ยังพอทำได้ครับยังพอทำเองได้ครับผมมือเดียวครับแต่ว่า
อา เออ
ไม่มีคนปอกอาโวคาโดให้
เฮ้ย เข็ดไหมกับการปอกอะโวคาโดเข็ดไหมไปซื้อเขากินเอา
<laughs> ต่อไปผมคงต้องใช้ช้อน <chuckles> เอาเมล็ดออกแล้ว
เออ ทำไมไม่เอาช้อนเลาะออกอะ
คือเราที่ผ่านมาเราคือเราก็ใช้มีดแบบป๊อกออกปึ๊กๆออกตลอดเลยครับเราก็เลยไม่คิดว่าวันหนึ่งเราต้องมาเราคิดว่าโปรแล้วไงครับก็คือมันโอเคอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเราก็ต้องระวังให้มากขึ้นแล้วต่อไปคงต้องใช้ช้อนแล้วล่ะ
ปึ๊กได้เลยเออ เราคิดว่าเราโปร เออ เออ เออหลังจากนี้จะกินอะโวคาโดอีกไหมคะ
ใช่ครับ ก็ต้องกินแหละครับ มันก็อร่อยดีมันก็คือเราก็ไม่ได้กลัวมีดนะครับคือแต่ว่าเราก็ต้องระวังให้มากขึ้น
เออๆเออแล้วงานล่ะมันต้องมีแบบ
ใช่ครับ
cancel หรือเลื่อนอะไรไปไหมครับ
ตอนนี้หยุดถ่ายละครมา3อาทิตย์แล้วครับเพราะว่าเราต้องแบบใส่เฝือกแบบนี้ใช่ครับ
ก็คือตั้งแต่เจ็บเลยอืม ก็คือละครไม่สามารถถ่ายได้
ไม่สามารถถ่ายได้ครับเพราะว่ามันเราต้องแบบห้ามโดนน้ำด้วยห้ามเหงื่อออกเยอะเพราะว่ากลัวแบบมันจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องหยุดทางกองก็น่ารักมากครับทางกองก็แบบทุกคนก็โอเคแบบให้เราหายให้ดีก่อนแล้วค่อยกลับไปทำงานใหม่อะไรเงี้ย
เออ อา เออ แสดงว่า3อาทิตย์นี้คือพี่มิกไม่สามารถทำอะไรไปรับงานอะไรได้เลยยกเว้นแบบถ่ายรูปหล่อๆเฉย
ใช่ครับนี่เป็นงานแรกหลังจากที่บาดเจ็บ
ๆอ้อ
ใช่ครับก็คือต้องอยู่บ้านตลอดเลยครับ
เออ แล้วยังไงครับตั้งแต่เจ็บไปนี่คือมีคนแบบอาสาจะมาปอกอะโวคาโดให้ยัง
ยังเลยครับยังไม่มีเลยใช่ครับผม
เหรอ อาเราอ้อนสิเผื่อใครอยากเขาปอกอะโวคาโดคล่อง
<laughs> เดี๋ยวปอกเองไปก่อนแล้วกัน <laughs>
ไม่อยากมีเหรอ
ไม่คือเราก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับผมแล้วว่าเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพอเราเริ่มทำงานได้เนี่ยก็คงจะกลับไปผมว่าถ่ายละครจัดเต็มแน่นอนฮะเพราะว่าที่กองเขารอแบบเขารอเต็มที่แล้ว
เออ ยาวเลย
<laughs> รอเราหายเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย
เออ fail ไหม fail ไหมลูกเพราะว่ากองมันต้องยกเพราะเราอะไรเงี้ย
นิดนึงครับนิดนึงครับเราก็รู้สึกว่าแบบ ไม่น่าเลย <laughs> อีกนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ หลังจากนี้ต้องระวังมากขึ้นนะเวลาทำอะไร
ระวังมากขึ้นครับต้องระวังมากขึ้นครับผมไม่ใช่แค่ปอกอะโวคาโดแล้วฮะทำหลายๆอย่างก็ต้องแบบระวังให้มากขึ้นครับ
เออ เออ อย่างเวลาใช้ชีวิตแต่ปกติแล้วเราเชื่อเรื่องแบบดวงเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมพี่มิกหรือมันมีเคยเตือนไหมระวังอุบัติเหตุนะพี่มิกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเราไม่ค่อยได้ดูดวงไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็มีบ้างนิดหน่อยถ้าแบบเวลาถ้าสมมติมีใครมาเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะระวังแต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่มี <laughs> ก็ปกติฮะใช่ครับผม
อืม อืม อ่า ค่ะ ก็ปกติใช้ชีวิตได้ เออแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียน
บทเรียนครับถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันฮะ
เออบอก
หลังจากนี้ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วกัน
เออฟาดเคราะห์ใหญ่ไปก็จะได้ของใหญ่กลับมา
โอ้ยสาธุค่ะ
แฟนใหม่
<laughs> เอาก็เดี๋ยวว่าดูกัน <laughs>
<laughs> เอออาฝากบอกอะไรถึงแฟนๆที่เขาเป็นห่วงเขาตกอกตกใจเห็นข่าวกัน
ครับก็ขอบคุณนะครับผมแฟนๆนะฮะที่เป็นห่วงนะครับตอนนี้การรักษาดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับผมหลังจากนี้ก็คือเหลือแค่กายภาพบำบัดให้ดีขึ้นนะครับผมก็จะหายเป็นปกติแล้วครับ
อืม อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ